ทฤษฎีทำร้ายคนรัก คุณเชื่อทฤษฎีนี้ไหม ตอนที่เรายังไม่รักใคร เราอาจมีแก่ใจทำดีกับเขา แต่เมื่อไหร่ที่รู้ว่าเขารักเรา เราจะเริ่มอยากทำร้ายเขาทันที คุณเชื่อไหมว่าที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะลึกๆเราอยากหาใครสักคนมาเป็นข้าทาส เอามาเป็นที่รองรับอารมณ์เอามากลด่าได้แรงๆ ดูถูกเหยียดหยามได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องกลัวว่าเขาหรือเธอ หรือที่เราเรียกในใจว่ามัน จะไปฟ้องตำรวจ คุณเชื่อไหมว่าเราเห็นคนแปลกหน้าทั้งหลายเป็นอื่น เมื่อจะลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกาย หรือกระแทกวาจาทำร้ายจิตใจ จะได้ถนัดถนีหน่อย ไม่ต้องเกรงใจอย่างญาติ เมื่อคนแปลกหน้ากลายเป็นคนใกล้ชิดจนญาติจะถอนตัวออกห่าง เราก็สามารถบังคับควบคุมให้เขาต้องก้มหน้ายอมรับชะตากรรมโดยดี ไม่ว่าจะต้องทนทุกข์จากน้ำมือเราสักขนาดไหน หากทฤษฎีข้างต้นเป็นจริง ก็แปลว่าโลกนี้ไม่มีใครครองรักแล้วเป็นสุขกันสักราย เพราะหมายความว่า ทันทีที่ยึดครองใครสักคนเป็นคนรักคุณก็พร้อมจะกดขี่คนคนนั้นเยี่ยงทาสแล้ว คงไม่มีใครเป็นสุขจากภาวะจองจำเยี่ยงทาส และแม้ผู้ผันตัวเองไปเป็นนาย ก็ย่อมมีชีวิตที่แห้งแล้ง เพราะทราบอยู่แก่ใจลึกๆว่า ตนไม่มีคนรัก มีแต่คนใกล้ชิดที่อึดอัดทรมานเพราะรัก เราย่อมไม่รู้สึกอบอุ่นกับการใช้ชีวิตคู่เคียงกันผิดจุดประสงค์เริ่มแรกแห่งการจับคู่ที่มนุษย์ทั้งหลายปรารถนาความรัก ความอบอุ่น ความใยดีอาทร และมีลูกหลานมีครอบครัวอันปรองดองไปจนกว่าจะตายจากกัน ทุกคนปรารถนาความปรองดอง แต่ทฤษฎีทำร้ายคนรักกลับบอกเราว่า เมื่อใดคนสองคนเริ่มรักกัน ก็รอดูได้เลยว่า ใครจะเป็นฝ่ายข่มเหง และใครจะเป็นฝ่ายถูกรังแก หรืออีกทีก็รอดูว่า ถ้าต่างฝ่ายต่างตั้งท่ารังแกกันและกัน ในที่สุดใครจะแพ้ ใครจะชนะ ลงเอยคือจะแตกแยกกันเมื่อใด คงไม่มีสักกี่รายที่ทนทำหน้าบูด ทู่ซีอยู่ได้นานพอจะรอมัจจุราชมาเป็นกรรมการยุติการชกในชาตินี้ หากอยากยืนยันว่าทฤษฎีทำร้ายคนรักเป็นเรื่องจริงก่อนอื่นเราต้องตั้งสมมุติฐานว่าเมื่อตกลงเป็นคนรักกัน ทุกคู่ต้องพูดจาหรือทำเรื่องน่าเจ็บใจให้แก่กันและกันเสมอ หากพิสูจน์ได้ว่า มีคู่รักแม้แต่คู่เดียวในโลกที่ครองชีวิตกันดีๆมีแต่พูดหวานๆเอาอกเอาใจกันตลอดรอดฝั่งไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ก็ให้ถือว่าทฤษฎีทำร้ายคนรักไม่จริง หรือมีข้อยกเว้นให้พิจารณาเป็นกรณีไป พฤติกรรมที่เห็นได้ทั่วไปเป็นอย่างไร ข้าทำได้แต่แกห้ามทำ ข้าพูดได้แต่แกห้ามพูด ข้าคิดได้แต่แกห้ามแม้จะแอบคิด ถ้าพบพฤติกรรมทำนองนี้ทั่วทุกหย่อมหญ้าก็แปลว่าทฤษฎีทำร้ายคนรักมีแนวโน้มจะเป็นจริง เนื่องจากพฤติกรรมดังกล่าวเป็นเรื่องของคนบ้าอำนาจอยากยึดครองสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น โลกนี้ไม่มีสิ่งใดน่ารังเกียจเท่าการสูญเสียสิทธิเสรีภาพและความเป็นตัวของตัวเอง แต่พฤติกรรมของผู้ที่อ้างว่าเป็นคนรักส่วนใหญ่กลับเอนเอียงไปทางใช้สิทธิ์ของคนรัก ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของอีกฝ่ายเกือบทั้งสิ้น ความหมายของคนรักคืออะไร ต้องทำตัวน่ารักหรือสมควรจะทำให้คู่รักของตนมีความสุขไม่ใช่หรือ มิฉะนั้นจะมีศัพท์เรียกว่าเป็นคู่รักได้อย่างไร ต้องเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่แค้นหรือคู่ทิ่มแทงเสียมากกว่าทำไมการกลายเป็นเรื่องกลับตาลปัตรไปอย่างนี้ได้ เพื่อความเข้าใจก็ต้องขุดค้นกันให้ลึกลงไปอีกหน่อย ถามว่าเหตุผลของการต้องมีคนรักคืออะไร แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะคิดถึงเป็นอันดับแรกน่าจะได้แก่การหาใครสักคนมาแก้เหงามาเอาสนุก มนุษย์เป็นสัตว์แสนเหงา อยู่คนเดียวนานๆไม่ได้ต้องหาคนที่คุยกันรู้เรื่องมาเป็นเพื่อนและมนุษย์ก็เป็นสัตว์เสพความบันเทิงอยู่เปล่าๆแล้วแห้งเหี่ยวต้องหาเพศตรงข้ามมาจอยกันให้สนุก ถ้าแก้เหงาได้จริงถ้าร่วมสนุกได้มาก ธรรมดาเราก็จะเกิดการหวงแหนเห็นคนรักเป็นสมบัติส่วนตัวแถมอยากให้เป็นของตายในมืออีกด้วย คนอื่นไม่มีสิทธิ์แม้แต่เตร่เข้ามาเจาะแจ๊สักคำสองคำแถมจะเห็นคนรักเป็นบริกรอเนกประสงค์อยากเรียกใช้บริการที่ไหนเมื่อไหร่ต้องได้ห้ามมาช้าห้ามบ่นปอดแปด เห็นจุดเริ่มต้นของการอยากครอบงำคนรักให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือยัง หากไม่ได้ดังใจนะครับ คนเราก็จะหาวิธีต่างๆนานาหาจุดอ่อนของคนรักให้เจอ เพื่องัดไม้เด็ดมาใช้ให้ถูกจุดจนกว่าจะครอบงำและควบคุมความนึกคิดของคนรักได้ทั้งตัว จากเริ่มต้นที่ตั้งความหวังไว้ว่าคนรักจะเป็นแหล่งรวมอารมณ์ดีของฉัน ในที่สุดก็กลายเป็นแหล่งรวมความได้อย่างใจของกู เมื่อรักกันคบหาสนิทกันใครสมควรเตรียมตัวเป็นฝ่ายซวยใครสมควรเป็นตัวซวยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง เกมรักกลายเป็นว่าใครหงอก่อนเปิดช่องโหว่ให้ก่อนก็จะมีสิทธิ์เป็นฝ่ายซวยก่อน ใครแสดงความเข้มแข็งหรือมารยาเพทุบายดีกว่าคนนั้นก็ได้ตำแหน่งตัวซวยประจำชีวิตของคนรักไป คนเรากลัวการสูญเสียแต่ก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างเหตุแห่งความสูญเสียกันอย่างไม่ต้องหยุดต้องหย่อนบางทีรู้แก่ใจว่าเป็นตัวซวยทำชีวิตคนรักให้อับเฉาอึดอัดคับอกคับใจ ก็ขี้เกียจเกินกว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง จะเปลี่ยนทำไมได้เป็นนายแล้วนี่ เอาล่ะเดี๋ยวจะเครียดเกินไปมามองด้านดีบ้างเพราะเห็นเงื่อนไขของการเป็นคนร้ายหลังคบกับคนรักกันไปแล้วคราวนี้หากจะเป็นคนรักที่ทำตัวน่ารักอย่างยั่งยืนเราต้องสมมุติให้มีเงื่อนไขอะไรอยู่บ้าง มองบางคู่ที่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้จริงคนบางคนโชคดีเจอแจ็คพอตของชีวิตโดยไม่ต้องพยายามกล่าวคืออยู่ดีๆก็ได้เจอคนสมกันมีความเลื่อมใสในชีวิตที่ดีงามเหมือนๆกันมีความประพฤติอันใสสะอาดพอๆกันมีความเสียสละไม่เอารัดเอาเปรียบได้เท่าๆกัน ตลอดจนมีความคิดอ่านในระดับเดียวกัน อันนี้สอดคล้องกับคุณสมบัติที่ครองรักกันอย่างสมบูรณ์แบบตามอุดมคติพุทธ นั่นคือมีศรัทธามีศีลมีจาคะและมีปัญญาเสมอกัน สำหรับคุณคุณที่อาจยังไม่เคยเจอคู่แสนประเสริฐดังกล่าว ก็ขอให้ฟังหูไว้หูแบบเผื่อใจไว้แล้วกัน คิดว่า ถ้าคุณสมบัติเหล่านี้เป็นแค่เรื่องสมมุติก็แปลว่าไม่มีคู่ที่หลุดรอดจากทฤษฎีทำร้ายคนรัก แต่หากเป็นจริงได้เมื่อใดก็แปลว่าทฤษฎีทำร้ายคนรักจะใช้ไม่ได้กับคู่นั้นอย่างเด็ดขาด ผู้ที่ศรัทธาความบังเอิญย่อมไม่อาจเลื่อมใสว่าคู่ใดในโลกจะมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมดังกล่าวได้ ส่วนผู้ที่ศรัทธาพรหมลิขิต ย่อมเชื่อว่า ถ้ามีการขีดชะตาไว้จากฝั่งฟ้าเบื้องบนก็ย่อมมีอะไรเช่นนั้นได้อย่างไม่ต้องสงสัยในวงเล็บและไม่ควรตั้งคำถามว่าทำไมจึงได้รับความกรุณาอย่างลำเอียงเช่นนั้น ดังนั้นจึงไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำตนเป็นคนร้ายปล้นความสุขของคนรักกันต่อไป แต่สำหรับผู้ที่ศรัทธากรรมวิบากย่อมเชื่อในเรื่องของการพยายามทำให้มี เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ ว่าถ้าสมมุติอะไรขึ้นมาได้ก็แปลว่าคิดได้แล้วและถ้าคิดได้ก็ต้องทำได้ขอเพียงมีวินัยและความซื่อสัตย์กับความตั้งใจของตนเองไปสักพัก เขาย่อมเห็นตามจริงดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสามีภรรยาผู้มีศรัทธาศีลจาคะและปัญญาเสมอกันควรแล้วที่จะครองรักอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตปัจจุบันและจะได้พบกันอีกในปรโลก ชายหญิงคู่อื่นในโลกย่อมสลับกันเป็นฝ่ายกระทำและฝ่ายถูกกระทำ เมื่อทำเขาเจ็บวันหนึ่งก็ต้องเจอใครสักคนทำให้เจ็บบ้าง และถ้าเห็นคนอื่นเป็นทาสวันหนึ่งย่อมตกอยู่ในฐานะข้าทาสบ้างเป็นความยุติธรรมที่ได้ดุลดีในธรรมอันนั้นก็ปล่อยเขาไปแต่อย่าปล่อยตัวเราเองเลยไม่มีใครสร้างกฎแต่ก็ตกอยู่ภายใต้กฎนี้เหมือนเหมือนกันหมด ถ้าเราทำถูกกฎกฎย่อมสนองคืนเป็นความรู้สึกถูกต้องและบันดาลรูปชีวิตที่เป็นสุขสืบไป ให้ปัจจุบันเป็นตัวกำหนดอนาคตอย่าปล่อยให้อดีตมาครอบงำปัจจุบันและอนาคตกันเลย สิ่งที่คนรักดูเหมือนน่าจะมีคือความพร้อมที่จะรัก แต่สิ่งที่ทุกคนมีอยู่แน่ คือความพร้อมที่จะร้าย ความว่าง
น่าเสียดาย